พระพุทธนวราชบพิตร หรือพระพิมพ์จิตรดาโครงการหลวง สร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในวาระที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติ ครบ ห้าสิบ ปี จำนวนการสร้างสำหรับเนื้อผง ประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่น องค์ครับ ประกอบพิธีพุทธาภิเษกณอุโบสถวัดพระแก้วนะฮะวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยมี พระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศนั่งปลุกเสกนะครับ เป็นต้นว่านะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์ วัดสระเกศกรุงเทพมหานครนะครับ พระราชอุดมมงคลหรือหลวงพ่ออุตตมะวัดวังเวียการาม จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ พระ ท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานครนะครับ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะ หลวงพ่อเนื่องวัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราช หลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดหญ้าจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ หลวงพ่อมีวัดมารวิชัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลวงพ่อทิมวัดพระขาวนะครับ และก็อีกหลายรูปนะครับ สำหรับมวลสารนั้นได้รวบรวมมวลสารนะฮะต่างๆจากทั่วประเทศนะฮะ และก็มีเกศาของหลวงปู่แหวนนะครับ แล้วก็หลวงปู่ขาว และมีพระธาตุมวลสารสำคัญสำคัญได้แก่นะฮะ ผงจิตรดานะครับกระเบื้องมุงหลังคา โมเสกสีทองเศษปูนต่างๆนะครับพวงมาลัยแห้งของวัดพระแก้วนะครับ มวลสารจากวัดพระพุทธบาท สระบุรีมวลสารจากวัดพระธาตุดอยสุเทพ นะฮะ และจากที่อื่นๆอีกหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นผงปลุกเสกของหลวงปู่โต๊ะนะฮะก็มีนะครับ ก็เป็นมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ลักษณะของพิมพ์จะเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมแล้วก็ จะมีองค์ พระพุทธนวราชบพิตรนะ ประทับนั่งเต็มองค์บน ฐานบัวนะฮะลักษณะของปางเป็นปางมารวิชัย ดูใกล้ๆ ดูด้านหลังครับ เป็น รูปสัญลักษณ์นะฮะ ในการฉลองสิริ ราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ดูข้างๆนะฮะ พระ นะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่มีพิธีการสร้างที่ชัดเจนและ มีพระเกจิคณาจารย์ มาร่วมปลุกเสกมากมายเป็นพระ ที่มีมวลสาร ที่ศักดิ์สิทธิ์ก็เป็น อีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นพระ ซึ่งเราเรียกว่าพระในหลวง นะฮะ สำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่น่าสะสมนะฮะ